วาเลนไทน์หวาน5สาวเปิดตัวแฟนแต่ยังไม่เผยหน้าหวานกันมากแต่ละคู่หลายๆคนอาจจะทราบกันไปแล้วว่าเปิดตัวรับวาเลนไทน์แต่งานนี้สาวๆแต่ละคนนั้นไม่ยอมให้เห็นหน้าสักทีจะมีใครบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้าคนที่5แพรวาณิชาภัทรเรียกได้ว่าสถานะหัวใจไม่ว่างแล้วจ้าเพราะหลังจากที่ออกมายอมรับว่าได้เปิดใจมีรักครั้งใหม่กับหนุ่มนอกวงการเป็นที่เรียบร้อยแถมยังตรงสเปคกับที่เคยไปขอพระแม่ลักษมีไว้ทุกอย่างทำเอาหลายคนอยากเห็นหน้าว่าเป็นใครแต่เจ้าตัวก็เบรกแรงว่ายังไม่อยากเปิดตัวออกสื่อถ้าใครเจอก็ขออย่าถ่ายรูปมาลงแต่ทว่าช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมานี้เจ้าตัวได้โพสต์ภาพหอบช่อดอกไม้หวานรับวันวีเดย์แถมงานนี้ก็ยังได้เปิดภาพชายหนุ่มปริศนาที่เผยให้เห็นแค่ด้านหลังเท่านั้นงานนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะค่ะว่าเมื่อไหร่เจ้าตัวจะเปิดตัวแฟนหนุ่มให้ได้ยนโฉมกันแบบเต็มๆคนที่ 4 มินพีชญาหลังจากที่ใช้แคปชั่นสถานะโสดมานานแล้วที่ก่อนหน้านี้เคยเปรยๆว่ามีคนคุยอยู่แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นใครหรือคุยกันในสถานะไหนแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าวาเลนไทน์ปีนี้ดูเหมือนจะไม่ว่างหรือจะมีเจ้าของหัวใจแล้วหรือเปล่าเมื่อเจ้าตัวโพสต์ภาพชายหนุ่มคนหนึ่งที่ถือช่อดอกกุหลาบมาให้ที่ถึงแม้ไม่เปิดหน้าให้เห็นชัดๆแต่แคปชั่นที่เขียนก็ชวนให้คิดว่าปีนี้ได้ดอกไม้แล้วอย่างไรก็ตามเจ้าของดอกไม้วันวาเลนไทน์ของสาวมินจะเป็นเจ้าของตัวจริงของหัวใจหรือไม่คนที่ 3 ชิปปี้ ศิรินทร์เปิดตัวไม่โสดอีกคนแล้วสำหรับนักแสดงสาวจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวนั้นได้โพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรมอวยพรวันเกิดหนุ่มปริศนารายหนึ่งซึ่งที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวไม่เคยเปิดหน้าให้เห็นเลยเห็นแค่ด้านหลังเท่านั้นล่าสุดหวานรับวาเลนไทน์ของปีนี้ที่ไม่เหงาอีกต่อไปเพราะได้พาแฟนหนุ่มปริศนาฉลองวันวีเดย์ด้วยกันแต่อย่างไรก็ตามเธอก็ยังไม่เปิดเผยหน้าของฝ่ายชายแบบตรงๆยังขออุบไว้ก่อนงานนี้ต้องรอลุ้นว่าหนุ่มคนไหนที่เป็นคนคว้าหัวใจของสาวคนนี้คนที่ 2 พลอยพลอยพานสำหรับคุณแม่ลูกสองที่หลังจากจบกับรักครั้งเก่างานนี้เจ้าตัวได้เปิดตัวรักใหม่หวานรับวาเลนไทน์ต้อนรับสถานะหัวใจสีชมพูด้วยการเปิดตัวหนุ่มปริศนาคนพิเศษแม้จะได้เห็นเพียงเป็นระยะสั้นๆเท่านั้นก็เรียกได้ว่าเป็นการ move on ของสาวพลอยแล้วคนที่ 1 พิมพิมประภา ปิดท้ายกันที่นักร้องและนักแสดงสาวหลังจากที่ซุ่มคบกับแฟนหนุ่มนอกวงการเกือบ2 ปีซึ่งที่ผ่านมาสาวพิมแทบจะไม่มีรูปคู่เลยล่าสุดวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาในที่สุดก็ใจอ่อนลงภาพคู่กับหวานใจแฟนหนุ่มนักธุรกิจในวันแห่งความรักพร้อมกับช่อดอกกุหลาบงานนี้ก็คงต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะค่ะว่าเมื่อไหร่เจ้าตัวจะเปิดตัวแฟนหนุ่มให้ยนโฉมกันแบบเต็มๆ